หักปอก เพื่อว่าสิเฮ็ดให้คานแข็งแกร่ง เออ ว่าเพิ่นมัดแบบใด เออ อันนี้เพิ่นอ่าผ่านการไปเกาไปไต้หวัน มาสามรอบแล้ว
เอาข้าว
เออ ไปยามใดเขาส่งกลับยามนั้น เพราะว่าไปเมา
เมาเหล้าฆ่าคน
เออ เมาเหล้าแล้วก็เพี้ยน เขาเลยส่งกลับมา
เอ้า เมาเหล้าหลายเพี้ยนหลายอะ
เออ
มันมีดีแล้วได้เพี้ยนหลาย
อันอันเหล้าขาวอยู่พุ่นมันมีอยู่บ่
มี
อันของประเทศไทยหรือของไส
ของ ของเขานั่นล่ะ
จักดีกรี
ก็บ่รู้จักแล้วก็กินก็เมาคือกัน
กินยามใดก็เมายามนั้น
เออมีเพี้ยนหลาย
เมาไปได้เทละเดือนเขาก็ส่งกลับขึ้นมา
เออเพี้ยนหลายคือกัน
เออ แล้วก็ไปอิสราเอล เขาก็ส่งขึ้น ไปอีหยังก็ไปเลี้ยงไก่แหมเลี้ยงเก็บไข่น่ะ
เป็นไง
บรูไน ก็เขาก็ส่งขึ้นมาผู้นี้บ่แม่นธรรมดา เพราะว่าเมา เออ <laughs> นะครับเบิ่งเพิ่นมัดวิธีมัดอันนี้เด้ออันนั้นอันที่เลี้ยงเมื่อกี้นี่ความจริงเด้อ ความจริงที่เพิ่นส่งมา <laughs> ผู้นี้ครับ ไปเหมางานอยู่ชลบุรี
ก็ถือไล่
โรงพยาบาลบ้า
บ่ไปอ่าก่อไอ้อิฐก่อกำแพง
เออ
ไป
โรงพยาบาลประสาทแม่โรงพยาบาลหยัง
ไปเฮ็ดอีหยังก่อทับหลัง
อันนี้ก็ถืออันนี้ก็ถือเขาไล่หนีติ
เออทับหลัง <laughs> เออเงินบ่ออกให้แล้วก็
ขายข้าวสารมาบ้าน
ขายข้าวสารมาบ้านผู้นี้ กับผู้นั้น
อาแต่ความจริงมาบอกเว้ย
<laughs> เดี๋ยวสิไปทั้งพี่บัดนี้ทั้งเต่าเต่าอ้วมหมอละไทย
อ่า
ผู้นี้ ก็คักคือกันนี่ไปเฮ็ดงานอยู่ไสก่ออยู่ไสก่อ <laughs> หัวหน้าอันมาภูมิรับเหมาอันนี้ก็ได้ เงินบ่ออกให้ลูกน้อง <laughs> เขาไล่หนีตกอับ เอาเงินไปเล่นไฮโลเบิด
เออเออเออ
เออ ผู้นี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เออ เป็นจังไดอ่ะนั่นเหมางานนี่งานหยังน้อนี่
โอ้งานบุญกุศลตัวนี่กุศล
กุศลอ๋อ
ครับบุญกุศลตัว
อันเคยรับงานหนักๆนี่รับอยู่ไสเนี่ย
ห่วยมัน
แบกกระสอบข้าวสาร
ก็รับอยู่นี่ละอยู่ในวัดนี่ละ
อยู่ในวัดนี่แหละเนาะอืออันอาชีพที่ถนัดที่สุดคืออาชีพหยัง
ครับ นวด
นวด <laughs> นวดแผนไทยบ่คือนวด
<laughs> แผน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 โบราณ
แผนโบราณ
แบบเก่าๆจับเส้นน่ะนะ
โอ้ปวดหัวขึ้น
แมนปากเบี้ยวก็ขึ้น
ย่างบ่ได้
โว้ยบีบปั๊บนอนเอเรด
ได้เลย
บ่แบบว่า จมลงจากรถมาแบบนวดแล้ว
ย่างไวๆ
เออบางที่นี่นี่นะครับ พี่น้อง
ครับ
อ่า ซื้อเพิ่นซื้อว่าหมอบัว
อ่าบัวบายไข่เส้น
เออบัวบายค่ายเสียนพิกัดอยู่
บ้านแสงอรุณ
ตำบลสีชมพู
อำเภอโซ่พิสัย
จังหวัด
บึงกาฬ
ครับผมมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เบอร์โทรเบอร์หยัง
อาศูนย์แปดหนึ่ง ก็หกสี่ห้าเจ็ดสามเด้อ
ครับผม
อ่า
ย่ำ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 
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าหก สี่ห้าเจ็ดสาม
อ่าพิกัดอยู่อยู่แสงอรุณ
อยู่แสงอรุณ
คันอยู่ใกล้อยู่ว่าสิเป็นบึงกาฬหนองคายอุดร
เออมาได้
หนองบัวลำภูมาได้
ครับ
แต่ว่าภาคเหนืออย่ามามันไกล
ไก่
ครับผมเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาอยู่พุ่นก็หลายแม่นบ่
แมนครับแมน
อ่ามาเด้อพี่น้องอยู่แถวอ่าตำบลสีชมพูโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬบ้านแสงอรุณ
อ่า
อ่าตามเบอร์โทรที่เพิ่นบอก
ครับ
นะครับเบอร์ได้ก็เว้าไม่ด้วย
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าหกสี่ห้าเจ็ดสาม
ซื้อหมอ
หมอบัวบายค่ายเส้นครับ
ครับผม
อ่า
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาบัดนี้สิไปทั้ง ทั้งสร้างพี่อันนี้
ไงเพิ่น
เออหมออันหมอค่ายเสียนเพิ่นมาเล่นน้ำ นะครับอ่า นี่เพิ่นเพิ่นมามัด
มาเล่นน้ำ
เออเออ
เฮ้ย
ได้บุญได้กุศลน้ำกัน
มาเข้าทีมแต่ว่ามาเล่นน้ำไหม
เออมาเข้าทีมสายบุญสายท่าน เอ่อ มัดลวดนะครับพี่น้องนี่ ก็ต้องได้เทข้านเป็นบ่
เห็นตัว
เทข้านเนาะ
ที่มุมที่ด้านน่ะเนาะ
สีมุมสีดำสองสองจุด
แม่น
สองจุด
เพราะนั่นอย่างนี้แล้วเขานี่เนาะ
ใส่อ่าเชิญครับผมเชิญย่างย่างย่าง
มันมันมันเป็นหู้ไหม
เออคันมันเป็นลูกเขาก็ปิดตัว
เขาจะเอาดินมาเขารัดไว้บนบอก
ครับผม
เราเนี่ย
มันต้องได้เอาดินลงมาแม่นหวะ
เอาลงนี่เนาะ
เอาลง
ลงนี่เอาลงนี่ ฟังคุณคืออันต้นนี้เลยแค่ดินเป็นรถคนนี้
คุณเต้
เออเออ
รถรถรถหยัง
รถนั่นนอกปีกับเฮานี่แหม
โอ้
แค่บัมลงนี่แล้วก็เฮาอยู่ใส่
ครับผม
ปิดใบพ่อเนี่ย
ครับ ย่านห้องน้ำบ่พอกัน อันนี้คือคือห้องน้
เอ่ออันนี้ห้องน้ำต้อนรับเอ่อ บุญพระไทยกับเปลือกหลวงปู่ หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือน นี่แหละเดือน
ำกุมภา
กุมภา
อัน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 นั้นห้องน้ำโยมบ่ครับผมน่ะ
อันนั้นก็ห้องน้ำไป ผู้เพิ่นมาวัดประจำ
โอ้
ตรงนี้มันเป็นห้องน้ำเสริม
อ๋อห้องห้องน้ำเสริมไว้ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาหลายก็เพิ่นมีหม่องเขา
อืม
แต่ญาติโยมทั้งนั้นของญาติโยมเพิ่น
ครับผม ตอนแรกกัน อ่า หัวหน้าเพิ่น ว่าสิเอาตัวนี้ลงไปใส่พุ่นน้ำกันก็เลยว่าบ่ได้ของพระกับของโยมสิเข้ากันบ่ได้
แม่นแม่นเข้ากัน
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
แม่น
<laughs> ครับผม
ครับ
เออ นี่แหละครับผม รวมพลังสามัคคี อ่า เป็นใจหนึ่งเดียวกันครับพี่น้อง มัดลวด เพื่อว่าจะไปเทข้าน นะครับ เททีทีมัดทีทีเนาะ มันว่านนายช่าง
อืม เป็นเอายี่สิบเส้น
โอ้ห่างกันยี่สิบเส้น
เป็นทางยี่สิบเส้น
อันนี้ท่อเพื่อว่าจะ ส่งน้ำเสีย นะครับ ก็คงจะอยู่นี่หลายมือนะครับอาทิตย์ นิดๆนะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งว่าสั่นสร้างเพิ่นว่า นะครับผม ว่าที่เป็นสร้างเหล็กสร้างง้อ สร้างปูนสร้างเสียม ครบ พร้อมเพียงเฮียงหน้ากันนะครับผม นี่ครับผม นี่เด้อนี่เพื่อนร่วมบุญครับผมเสียเพิ่น นะครับ